ในวันที่ความเชื่อมั่นต่อธนาคารกลางเริ่มสั่นคลอน และตัวเลขหนี้สาธารณะพุ่งทะลุเพดานแบบไม่มีจุดจบ สินทรัพย์หนึ่งที่เคยถูกมองเป็นแค่ของเล่นเด็กคอมพิวเตอร์ กลับกลายเป็นชูชีพผืนสุดท้าย ที่นักลงทุนสถาบันแย่งกันคว้าไว้ครับ สวัสดีครับ ผม TO และนี่คือ FinSight AI อัปเดตเทรนด์การเงินอนาคต วันนี้เราจะคุยเรื่อง Bitcoin ที่พุ่งแรงแบบมีนัยสำคัญครับ
และมินตราค่ะ เทียวคะ รอบนี้ Bitcoin BTC ไม่ได้ขึ้นเพราะความกาว หรือเพราะอีลอน มัสก์ทวีตเหมือนปีก่อนๆนะคะ แต่มันมีกลิ่นอายของความจำเป็นมากกว่าความโลภค่ะ เพราะถ้านับตั้งแต่ต้นปี 2026 เราจะเห็นว่าราคา BTC ขยับขึ้นล้อไปกับความกังวลเรื่องวิกฤตหนี้สหรัฐ และการที่สภาพคล่องทั่วโลก เริ่มถูกบิดเบือนด้วยนโยบายการเงินแบบสุดโต่งค่ะ
ถูกต้องครับมินตรา จุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดคือการที่ Bitcoin หลุดพ้นจากคราบของ speculative asset ไปสู่ systemic hedge หรือสินทรัพย์ป้องกันความเสี่ยงเชิงระบบ เมื่อก่อนคนซื้อ BTC เพราะอยากรวยเร็ว แต่ปีนี้เราเห็นกองทุนบำนาญและ wealth management ระดับโลก ย้ายเงินมาที่ BTC เพราะเขากลัวว่าค่าเงินกระดาษ fiat currency จะด้อยค่าลง จากการที่รัฐบาลทั่วโลกพิมพ์เงินออกมาเพื่อจ่ายดอกเบี้ยหนี้ตัวเองครับ
ที่น่าสนใจคือสิ่งที่เรียกว่า Digital Gold 2.0 มันเริ่มเห็นภาพชัดขึ้นในรอบนี้ค่ะทีโอ เมื่อก่อนทองคำคือคำตอบเดียวเวลาโลกวุ่นวาย แต่ในปี 2026 นี้ เราเห็นคนรุ่นใหม่ และสถาบันการเงิน มองว่า Bitcoin มีข้อได้เปรียบกว่าทองคำในแง่ของ scarcity หรือความหายากที่ตรวจสอบได้ด้วยโค้ด100%และการที่มันสามารถโอนย้ายข้ามพรมแดนได้ในพริบตา ในวันที่การขนส่งทองคำแท่งทำได้ยากลำบากจากปัญหาภูมิรัฐศาสตร์ค่ะ
และสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เลยคือเรื่อง Bitcoin Spot ETF ที่ตอนนี้กลายเป็นท่อหลักในการส่งเงินจากตลาดหุ้น Wall Street เข้าสู่โลกคริปโตแบบเต็มตัวครับมินตรา ตอนนี้ BTC ไม่ได้สู้กับเหรียญทางเลือก altcoins ตัวอื่นๆ แต่ BTC กำลังสู้กับพันธบัตรรัฐบาล ในฐานะสินทรัพย์ที่ปลอดภัยกว่าในระยะยาว เพราะ Bitcoin ไม่มีเจ้าของ ไม่มีประธานเฟดมาสั่งพิมพ์เพิ่มได้ตามใจชอบครับ
มินตรามองว่านี่คือการ demonetization หรือการที่ผู้คนเริ่มมองหาอะไรบางอย่างมาทำหน้าที่แทนเงินตราแบบเดิมค่ะ สรุปคือ Bitcoin ขึ้นรอบนี้ไม่ใช่เพราะคนอยากเล่นคริปโตมากขึ้น แต่เป็นเพราะคนไว้ใจระบบการเงินเดิมน้อยลงต่างหากค่ะ ใครที่ยังมองว่ามันเป็นแค่การพนัน อาจจะต้องลองเปิดใจดูตัวเลขหนี้โลกเทียบกับกราฟ Bitcoin ดูนะคะ แล้วจะเห็นว่ามันวิ่งสวนทางกันอย่างมีนัยสำคัญจริง ๆ ค่ะ
สรุปสำหรับแฟนๆ FinSight AI นะครับ Bitcoin ในปี 2026 ไม่ใช่เรื่องของเทคโนโลยีเพียงอย่างเดียวแล้ว แต่มันคือเรื่องของมาโครเศรษฐศาสตร์ Macroeconomics ใครที่มีติดพอร์ตไว้บ้าง ก็เหมือนมีกรมธรรม์ป้องกันความล้มเหลวของระบบการเงินแบบเก่าครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าความผันผวนยังสูงเสมอ บริหารความเสี่ยงให้ดีก่อนตัดสินใจครับ
แล้วคุณล่ะคะ มองว่า Bitcoin คือทางรอด หรือเป็นแค่ฟองสบู่ลูกใหม่ในระบบที่บิดเบี้ยว คอมเมนต์มาคุยกับพวกเราได้นะคะสำหรับวันนี้ FinSight AI ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ